ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกลับ 250 กิโลไปเที่ยวกันครับผม 9 โมงครึ่งออกจากบ้านที่นครสวรรค์ เราจะยาวไปที่จังหวัดลพบุรีไปขึ้นเขาวงพระจันทร์กันนะครับ วันนี้วันพระ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ไปไหว้รอยพระพุทธบาทบนยอดเขาวงพระจันทร์กัน ไปกันเลย กี่โมงแล้วไม่รู้ถึงทางแยกอุทัยธานี ขับเรื่อยๆก็มาถึงสิงห์บุรี คนอื่นเขาแวะปั๊มกันส่วนเราแวะแมคโครเข้าไปทำงานแป๊บหนึ่งระหว่างทางก็สามารถทำงานได้ งานต้องมาก่อนเพราะต้องหาเงินมาสำหรับเที่ยวอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเราไปทำงานให้ลูกค้าแป๊บหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยใช้เวลาในการทำงานแค่แป๊บเดียวประมาณ 5 นาที 5 นาที 10 นาที แล้วก็ไปกันต่อเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ลพบุรีละ อ่ะตอนนี้ 11:38 นะถึงลพบุรี ก็เลยคิดว่ายังไม่ขึ้นเขาวงพระจันทร์นะตอนเที่ยงพระอาทิตย์ตรงหัวก็เลยเดี๋ยวไปนี่ดีกว่าจุดกางเต็นท์เขาพญาเดินธงพาไปดูวิวสวยๆตอนกลางวันกัน จริงๆแล้วผมนัดกับพี่คนนึงไว้ว่าจะขึ้นเขาวงพระจันทร์ด้วยกันแต่ว่าเขายังมาไม่ถึงซึ่งคนคนนี้ทุกคนต้องรู้จักกันแน่นอนผมก็เลยว่าแวะไปที่เขาพญาเดินธงก่อนละกันแล้วก็ได้ผ่านตัวเมืองด้วยเพราะได้ดูบรรยากาศลิงหายไปเยอะเลยนะครั้งนี้เที่ยวเยอะไม่ได้ก็คือจุดมุ่งหมายคือขึ้นเขาวงพระจันทร์เพราะฉะนั้นเวลาจำกัดเหมือนเดิมเราก็ต้องรีบไปทำเวลาเพราะว่าจากพระปรางสามยอดจนไปถึงเขาพญาเดินธงเนี่ยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงด้วยระยะทางประมาณ54กิโลเมตรแล้วจากบนเขาไปที่วัดเขาวงพระจันทร์เนี่ย61กิโลเมตรก็คือเดินทางไปเขาชั่วโมงหนึ่งแล้วก็จากเขาไปเขาวงพระจันทร์อีกชั่วโมงหนึ่งเราจะมีเวลาน้อยมากเพื่อให้ทันช่วงเย็นก่อนที่จะเดินขึ้นแล้วก็ไปเจอพี่ที่เรานัดไว้ สำหรับจุดที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือบนเขาพญาเดินธงครับตัดภาพมาอย่างรวดเร็วด้านบนเนี่ยมีสำนักสงฆ์ตั้งอยู่ตรงจุดนี้สามารถกางเต็นท์พักแรมได้ด้วยเขาบอกว่าเป็นจุดที่สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกหรือว่าชมพระจันทร์สวยๆได้แล้วยังเห็นที่ราบบริเวณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และทางรถไฟลอยน้ำด้วยแต่ก็แนะนำให้มาเที่ยวในฤดูหนาวนะครับเพราะถ้าหน้าร้อนนี่คือต้องร้อนสุดๆแน่นอนส่วนสไตล์การท่องเที่ยวของผมเนี่ยก็คงจะเหมือนทัวร์ชะโงกหน้าก็คือมาถึงปุ๊บชะโงกหน้ามาดูถ่ายรูปเช็คอินแล้วก็ไปกันต่อที่อื่นจากจุดนั้น1ชั่วโมงต่อมาผมก็มาถึงเขาวงพระจันทร์ซึ่งในปี 2568 เขามีเทศกาล 15 วัน 15 คืน 29 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ 2568 เพื่อขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทและหลวงพ่อพุทธโชคกับการพิชิตขึ้นบันได 1,790 ขั้น แต่ว่าถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลก็สามารถขึ้นได้เป็นปกติเพียงแต่จะไม่มีร้านค้าเปิดเยอะแยะเหมือนกับตอนเทศกาลแบบนี้ และพี่ที่ผมนัดไว้นั่นก็คือพี่บอลพาเที่ยวครับ ที่จะเดินขึ้นเขาวงพระจันทร์ด้วยกันในทริปนี้ และผมได้ขออนุญาตเขาในการถ่ายเบื้องหลังของพี่บอลพาเที่ยวในการทำคลิปเล็กๆ น้อยๆด้วย แต่คงไม่ได้ลงใน EP นี้เพราะว่ามันจะยืดยาวมากๆ ก็เลยขอไปลงใน EP หน้าที่หน้าช่องนะครับ กับคลิปเดินขึ้นเขาวงพระจันทร์กับพี่บอลพาเที่ยวครับ
ผมก็แม่งปฏิเสธไม่ได้ไงทีเนี้ย